อย่าฆ่าถวายยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าด้วยวัวหรือแกะที่มีตำหนิใดๆหรือสิ่งชั่วร้ายใดๆเพราะนั่นเป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนต่อยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้า เมื่อพบในท่ามกลางเจ้าในเมืองใดๆของเจ้าซึ่งยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าประทานให้เจ้าชายหรือหญิงที่กระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายตาของยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าโดยการละเมิดพันธสัญญาของพระองค์ และได้ไปปรนนิบัติพระอื่นและกราบไหว้พวกเขาหรือดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์หรือบริวารแห่งฟ้าสวรรค์ใดๆซึ่งเราไม่ได้บัญชา และได้แจ้งให้เจ้าทราบและเจ้าได้ยินและได้สืบสวนอย่างขยันขันแข็งแล้วดูเถิดหากเป็นความจริงเรื่องนั้นได้รับการยืนยันว่าสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนเช่นนั้นได้กระทำในอิสราเอล แล้วเจ้าจะนำชายหรือหญิงผู้ที่กระทำสิ่งชั่วร้ายนี้ออกมายังประตูเมืองของเจ้าและเจ้าจะขว้างหินใส่ชายหรือหญิงนั้นจนตาย จากปากของพยานสองหรือสามคนผู้ที่จะต้องตายจะถูกประหารชีวิตเขาจะไม่ถูกประหารชีวิตจากปากของพยานคนเดียว มือของพยานจะเป็นคนแรกที่ต่อสู้กับเขาเพื่อประหารชีวิตเขาและมือของประชาชนทั้งหมดเป็นคนสุดท้าย ดังนั้นเจ้าจะชำระความชั่วร้ายออกจากท่ามกลางเจ้า เมื่อเรื่องใดเกิดขึ้นซึ่งยากเกินไปสำหรับเจ้าที่จะพิพากษาระหว่างเลือดกับเลือดระหว่างคำร้องกับคำร้องหรือระหว่างการตีกับการตีเรื่องการต่อสู้ภายในประตูเมืองของเจ้า อโลราติอันเซไรเอซันลิไรอัลลูโกเชยาวาตูโอเอโลฮิมอ เชกลิยา และจะมาหาปุโรหิตคือเลวิทีและหาผู้พิพากษาที่อยู่ในวันเหล่านั้น และจะสอบถาม และเขาจะประกาศพระวจนะแห่งการปกครองที่ชอบธรรมแก่เจ้า และเจ้าจะกระทำตามคำที่เขาประกาศแก่เจ้าจากสถานที่ที่ยาฮูอาเลือก และเจ้าจะระวังที่จะกระทำตามทุกสิ่งที่เขาสั่งสอนเจ้า จงกระทำตามโตราที่เขาสอนเจ้าตามการปกครองที่ชอบธรรม ที่เขาบอกเจ้าเจ้าอย่าหันไปทางขวาหรือทางซ้ายจากคำที่เขาประกาศแก่เจ้า และชายที่กระทำด้วยความเย่อหยิ่งจนไม่ฟังปุโรหิตที่ยืนปรนนิบัติที่นั่นต่อหน้ายาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าหรือผู้พิพากษาชายนั้นจะต้องตาย ดังนั้นเจ้าจะชำระความชั่วร้ายออกจากอิสราเอล และให้ประชาชนทั้งหมดได้ยินและเกรงกลัวและไม่กระทำด้วยความเย่อหยิ่งอีกต่อไป เมื่อเจ้ามาถึงแผ่นดินซึ่งยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าประทานให้เจ้าและจะครอบครองและอาศัยอยู่ในนั้นและเจ้าจะกล่าวว่า ให้ข้าตั้งกษัตริย์เหนือข้าเหมือนบรรดาประชาชาติที่อยู่รอบข้า เจ้าจะตั้งกษัตริย์เหนือเจ้าอย่างแน่นอนผู้ที่ยาฮูอาเอโลฮิมของเจ้าจะเลือกจงตั้งกษัตริย์เหนือเจ้าจากท่ามกลางพี่น้องของเจ้าเจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้ตั้งคนต่างชาติเหนือเจ้าผู้ที่ไม่ใช่พี่น้องของเจ้า เพียงแต่เขาจะต้องไม่เพิ่มม้าสำหรับตัวเองและไม่ให้ประชาชนกลับไปมิสราอิม เพื่อเพิ่มม้าเพราะยาฮูอาได้ตรัสกับท่านว่าอย่ากลับไปทางนั้นอีก และเขาจะต้องไม่เพิ่มภรรยาสำหรับตัวเองเกรงว่าใจของเขาจะหันไปและเขาจะต้องไม่เพิ่มเงินและทองคำมากมายสำหรับตัวเอง และจะเป็นเช่นนี้เมื่อเขานั่งบนบัลลังก์แห่งการปกครองของเขาเขาจะต้องเขียนสำเนาของโตรานี้ไว้ ในหนังสือสำหรับตัวเองจากที่อยู่ต่อหน้าปุโรหิตคือเลวีที และจะอยู่กับเขาและเขาจะอ่านมันทุกวันในชีวิตของเขาเพื่อที่เขาจะได้เรียนรู้ที่จะเกรงกลัวยาฮูอาเอโลฮิมของเขาและรักษาพระวจนะทั้งหมดของโตรานี้และกฎเหล่านี้เพื่อปฏิบัติตาม เพื่อที่ใจของเขาจะไม่ยกตัวขึ้นเหนือพี่น้องของเขาและไม่หันเหกจากพระบัญญัติไม่ทางขวาหรือซ้ายเพื่อที่เขาจะได้ยืนยาว ในการปกครองของเขาทั้งเขาและลูกหลานของเขาท่ามกลางอิสราเอล